ตั้งแต่หมางั้นกินน้ำบักพร้าว
หมาก็กินเอาว่าไปละ
เอาเนี่ย
มึงสิไปต้องใส่มาแรงบักข้าวมึงเอากินหลายมันเบิดแล้ว
ไปมามันกินให้มันกินน้ำมันมา
เอ้าหมาก็กินครับพี่น้องบัดนี้ พวกน่ะยำกบๆเลยพุ่น
มันบ่แม่นบ่
กินมะพร้าวให้โอ้ แสดงว่าสิดีอีหลีครับ น้ำมะพร้าวนี่ดีแท้ๆล่ะหมาจังกิน
เทียบกล้าได้กินน้ำมะพร้าวพูด
คนกินแล้วทิมให้หมาหมายังกินเนาะ โอ้แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวขอคำตอบมื้ออื่นครับผม รีวิวให้เบิ่งมื้อนี้ก่อนกินหลายคนครับ
เห็นหน้ากันได้ล่ะ
กินไปแล้ว10 กว่าคน เดินหนีแล้ว5-6 คนคิดฮอดเมียแห้งว่าซั่น อันนี้บ่ทันออกอาการนะครับต้องกินจัก3เสียงยังสิฮู้
ต้นเบื้องต้นมันเบิดน้อยล่ะ
น้ำมะพร้าวนั่นแม่เดี๋ยวเจ้าเห็นน้ำมะพร้าวนี่ กินหมดนี่ละ
กินเบิดนี่บ่ ปาด2-3เสียงก็สิเบิดล่ะ
บักตันยังกินเลย
เอาครับของแท้ครับนี่กินอีหลีครับ
จะบ่ยากกูอยู่เฮียนบ่พ่อใหญ่
มันสิบ่ญาติบ่เนาะเอาไปเสี่ยงไว้เด้อหมาลักกินเด้อเนี่ย
จะมา
ครับครับยังมารีวิวอีก
เอากินนะ
ครับกินน้ำมะพร้าวครับพี่น้อง ทดสอบครับ เพิ่นคือว่ามันดีแท้ นี่ครับพ่อใหญ่เพิ่นร้องแล้วครับพ่อใหญ่ เพิ่นว่ามื้ออื่นสิมาให้คำตอบว่าซั่น
ก็ได้กินแล้วเมียก่อนแล้ว
พวกได้กินแล้วเมื่อแล้ว
ที่ตัวอย่าง
นี่
ทุกสีหนุ่มๆแน่เมียเบิดแล้ว
อันเสื้อหลายปานใดครับว่าน้ำมะพร้าวนี่กินแล้วเฮ็ดให้สู้ซ่าแข็งแรงครับ
80% 80%
วางไหนเทศให้เขาจักเปอร์เซ็นต์ล่ะ
80
80
โอ้80เอามื้ออื่นสิขอคำตอบน้ำอยู่ เป็นจังใดกันได้อันกินน้ำมะพร้าวแล้ว
ให้คำตอบได้บ่ ได้คำตอบได้บ่มื้อ
มื้ออื่นสิขอคำตอบพ่อใหญ่
ได้ เรียกคำตอบอยู่
กินเบิดแซงที่สองแล้วครับนี่พุ่นเบิ่งเปลือก พากันกิน เอาลองเบิ่งว่ามันที่ดีบ่ดีคือเพิ่นโฆษณาบ่
กินน้ำแล้วก็กินนวดมันน้ำ
ย่างอยู่เบิดคืนบ่
คันน้อยแห้งแห้งดี หลังจากได้กินน้ำมะพร้าวแล้วเมื่อคืนนี้พอมีความรู้สึกไหนมันเป็นไปยังไง
กินอยู่ดิ
หลังกินครับก่อนกินก่อนกินเป็นไง
กินบ่พัน
ก่อนกิน
แล้วกินแล้วโอ้ดีขึ้นเลย
ร่างกายมันรู้สึกกระปี้กระเป๋าบ่
ที่กระเป๋าขึ้น
ยินบ่ล่ะ ก่อนกินนี่พอมีความรู้สึกยังไงบ่ครับ
ก่อนกินน่ะเป็นหูว่าอาการบ่ปานใด
หลังกินเด้อครับ
หลังกินแล้วเป็นหูกระเป๋า
เมื่อเริ่มต้นแต่เฮาไปเอาบักพร้าวมาใส่บุญประเวียนมื้อวานนี่บ่กินแล้วมันมีการจังไดมันดีขึ้นจังได
มันดีขึ้น
ร่างกาย
ร่างกายดีขึ้นโอ้ยดีอยู่แหม
บัดนี้อัน
ให้
มันแม่นบ่ ยามมื้อคืนนี่ งานโอ้
เรื่องทางด้าน
มันดีบ่
เอาด้านจิตใจนี่ว่าหั่น
บ่
ถามกันเป็นเรื่องกว่านั้นอยู่บ่
สอบถามครับ มันเป็นคือในข่าวบ่
บ่ถึงกับข่าวหรอก แต่ว่าน่าสิเป็น
โอ้ น่าสิ
น่าสิเป็น
โอ้
ประมาณมื้อใดน่าจะเป็น สิได้สัมภาษณ์ต่อไปอีก
โอ้ย มันลึกคักแล้วจุ้ย โอ้ย
แสดงว่าเกือบเป็นมากันเมื่อคืน
เออ
ลึกโพด
แล้วก็ผมก็สัมภาษณ์กันนี่ครับ
บ่
ผมสัมภาษณ์กันนี่
ถอยมา
ผมสัมภาษณ์
อายุปานนี้กินน้ำมะพร้าวยังมีผลอยู่บ่
มีเหรอเนาะ
แสดงว่าบ่ได้กินน้ำมะพร้าวบ่มีประโยชน์ประหยัดหยังเลย นอนตายจะง่วงอยู่
เอ้า โบราณว่าจังได๋
กินมะพร้าวแล้ว
คนเฮาตั้งใจใส่หยังมันดีแล้วดิ
โบราณเขาว่าจังได๋
บอกพี่น้องนั่นแหละ กิน ผู้ใดอยากกินบอกพี่น้องแนะนำ
บอกให้คนไปกินให้พ่อว่าเอา
เด็ดอะ สัมภาษณ์ไอ้นี่
คันผู้ใดตายคืออีพ่อนี่ให้มากินน้ำมะพร้าวจะดีขึ้น
เออ แต่ว่าเขาจะว่าบอกพร้าวบ่หันมองนี่เนาะ
ครับ
พร้าวทั่วไปอะ
ทั่วไปละ
เออ ดี ดีขึ้น
แต่ว่าต้นนี้นี่พ่อคือว่าเด็ดคักแท้ เอามา ไว้เข้ามา ต้นนี้นี่พ่อคือว่าเด็ดแท้
บ่ทันได้ว่าหม่องนี้ อุ้ย
บ่ คันอยู่เฮียนนี่พ่อหน่วยละจักบาท
ต้นนี้เขากินมื้อเช้านี่
คันอยู่เฮียนนี่พ่อหน่วยละจักบาท เขาขาย 40 พ่อขายคู่ละ 100 บ่
หัวเจ้าสภาพหม่องหันพ่อ
มันมีทีเด็ดดิ บักพร้าวพันธุ์ใดพ่อ
ความแท้จริง
บักพร้าวพันธุ์ใด
ออกไปออก
พันธุ์หยังบ่
เอามาจากไส
เอามาแต่บ้านเขามาคู่ผมมาปลูก
น้ำหอมบ่ บักพร้าวน้ำหอมบ่
บ่
มันหน่วยใหญ่ขนาดนี้บ่หรือ
ใหญ่กว่าเฮากินหวานหลาย
โอ้
หมู่ไปกินหลายคนอยู่ตัว
ออกต่างประเทศหมดเลยครับ
คันได้หน่วยใหญ่มันก็ได้รสชาติที่ดี แสดงว่าของอีพ่อนี่ บักพร้าวอีพ่อนี่มันเด็ดอีหลีตัวนี้ เด็ดกว่าทั่วไป
เออ
พันธุ์สนีฮ้องไห้ฮ้องต่อไป
บ่ สนีน้องไห้คือสนีค้าน บ่
<laughs>
สนีค้านบ่ โอ้ย ก็ตอบได้ดอกเรา
เอาส่ำนั้นล่ะ
เออ ว่าสัมภาษณ์นี่ล่ะ มันออกต่างประเทศนี่
เอาล่ะ รอ
เอาอีพ่อว่าเด็ดเป็นบ่
รอสัมภาษณ์ผู้อื่น เอา
เอาเด็ด เด็ดครับ
เด็ด เด็ด เด็ด
ได้ความจริงแล้วว่า โอเคอยู่ โอเคอยู่
โอเคอยู่ โอเคอยู่
ได้นักพากย์
เขาสัมภาษณ์สิ แล้วเขาจะไปออกต่างประเทศ
บัดนี้ไว้ข้าสิสัมภาษณ์อยู่บ่ครับ
บัดนี้อัน ขอสัมภาษณ์คุณพ่อผู้ซอยเนี่ย กินมื้อวานเบิดสี่ห้าเสี้ยงเป็นจังไดครับ
โอ้ย ก็บ่ถึงเพิ่นดอก เพราะมันบ่ได้กินของเพิ่นครับ ก็ธรรมดานี่ล่ะ
อันนี้พยานนั่นสัมภาษณ์ เมื่อวานนี่ไอ้หยัง
ครับผม
พ่อยังที่ไอ้หยังเฮาพ่อขาเฮาบ่มี
กินเหล้าบ่สัมภาษณ์ครับ ขอสัมภาษณ์น้ำบักพร้าวครับ พี่
ของบักพร้าวตะไคร้พันธุ์ชนิด
เป็นจังไดก็คือได้ยินข่าวว่าเมียได้เข้าน้ำเกลือ
โอ้ย แม่นอยู่บ่ เขาไข่ว่าสัมภาษณ์ต่างหาก บ่เกี่ยวกัน โอ้ บ่เกี่ยวกับบักพร้าว
บ่แม่นย้อนน้ำบักพร้าวแม่นบ่ครับ
บ่ครับ บ่ บ่ บ่
โอ้ ครับ ครับ
บักพร้าวมาทีหลัง
กินมื้อวานนี่ มื้อนี้รู้สึกจังไดครับ อาการ
ธรรมดา ธรรมดา
บักพร้าวพันธุ์ชะนีค้าง